เนื้อเนื้อนี่จากจากแม็กครับเนื้อนี่มาจากแม็กครับ
แม็กแม็กแม็กอะไรอ่ะ
เม็กเม็กซิโกหรือเปล่า
แม็กโค
เฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ดุ๊กดิ๊ก Channel วันนี้อยู่กับพวกเรา
รายการแคมป์เถื่อนพาทัวร์ อี พี ที่สามครับ
อี พีสามนะครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะพาไปทัวร์แคมป์กันนะครับ ว่าพวกเราเตรียมของอะไรมาบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูกันเลย
ไปกัน
มาครับ วันนี้เราจะพาไปดูกันเลยนะครับ ของที่เราเตรียมมานะครับ นี่ก็จะเป็นสัมภาระพวกเครื่องนอนนะครับ
นี่นะครับ
พวกเราเตรียมมา
นะครับ เครื่องนอนนะครับ
แล้วก็เป็นกีตาร์แล้วใครเอากีตาร์วางอย่างนี้วะ
กีตาร์ เออ
ติดตายเถอะ
นี่นะครับ ทุกคน
นี่นะครับ
ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็น เต็นท์แล้วก็อันนี้เป็นมุ้งนะครับ
เป็นเต็นท์แล้วก็เป็นมุ้งนะครับ <laughs>
ครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นปลาเป็นปลาที่เราจับได้นะ
นี่นะครับปลาที่เราจับได้นะครับ
มาแล้ว
เห็นชัดไหมครับ
นี่นะครับ เห็นชัดกันไหมเอ่ย
เป็น ปลาช่อนนะครับ
ใช่ครับเป็นปลาช่อนนะครับเนาะ
นี่ครับ เราจะพาไปดูนะครับ ว่าเพื่อนๆของเราทำอะไรอยู่
ไปครับ
ติดแบนไหมครับอันนี้ ต้องมาเอาไหม
นี่ครับ
ป่าที่หนึ่งอ่ะ
นี่เรากำลัง
บอก
ย่างหมูอยู่นะครับ
นี่นะครับย่างหมูอยู่
ป๊าบ
สเต็กเลยอ่ะ
สเต็ก
นี่นะครับคนย่างหมูพนักงานย่างหมูนะครับ
ให้กลางเลยบอสตรงนี้ว่าตรงนี้ดีอะ
หมูก็
ดีอะ
สีน่ากินนะครับ
ครับจะพาไปดูอีกคนนะครับ เป็นคนรุ่นน้อย
ไปครับ คุณรุดน้อย
ก็เล็กจริงๆนะครับ เล็กเล็กสมชื่อเลย
อันนี้ก็กำลังก่อไฟนะครับ
นี่ครับก่อไฟนะครับ
ไม่กลัวกลาง
ของที่เราเตรียมมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อหมูแล้วก็
นี่ครับของที่เราเตรียมมาจะเป็น
ลูกชิ้นฮอทดอก
เนื้อหมูแล้วก็
เนื้อแบ้เนื้อแบ้
เนื้อแบ้ ลูกชิ้นฮอทดอกครับนี่
เป็นเนื้อแบ้นะครับ เป็นเนื้อแบ้เป็นเนื้อแบ้แบบ ห้าโลนะครับ เราซื้อกันมา
ใช่แล้วครับ
ก็แพงอยู่นะครับ ประมาณสองแสนนะครับพวกผมก็
ใช่ครับ เนื้อแบ้แค่นิดเดียวนะครับ
ก็ธรรมดาก็รวยอะ
ก็รวยอ่ะก็รวยเกิน
นี่นะครับ คุณเอกราชกำลังจะทำอะไรเอ่ย
กำลังจะหาที่กางเต็นท์ครับ
กาง โอ้หาที่กลางเต็นท์นะครับอือหือ
เชฟนะครับไม่เตรียมของมานะครับแบบมาอาศัยนอนเราอยู่ที่ไหน
โอ้โห ร้องนะครับ
ฮะ
ผมเตรียมผ้าห่มมาละกัน
เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่
เราอยู่ที่
<laughs>
เราอยู่ที่เอกวาดอร์นะครับ ทุกคน
ใช่เลยครับที่เอกวาดอร์นะครับ
ประเทศ ประเทศนิวเอ
ประเทศอะไรอ่ะเฮ้ยประเทศอะไรอ่ะเฮ้ย
ประเทศฟิลิปปินส์ครับทุกคน
เอาฟิลิปปินส์นะครับทุกคน
เมืองหลวงก็คือจาการ์ตา
จาการ์ตานะครับที่
นะครับ นี่ก็
อินโดนีเซีย
เรามาไกลกันมากเลยครับ ก็เป็นเที่ยวบิน
ใช่
ศูนย์ศูนย์แปดของ
นะครับเที่ยวเบนศูนย์ศูนย์แปดของอะไรครับ
เราเรานั่งเรานั่ง first class มาครับ
เปิดคาร์ดนะครับโอ้โหก็รวยเกิน
ก็ธรรมดา first class อะ
โอ้ โหก็คนมันหล่อกับธรรมดา
ก็พวกผมก็รวยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมเอาตังค์มาจากไหนกันก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
<laughs>
อย่าหาทำนะ
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับก็กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาลงเลยเนี่ยเออ
นี่นะครับเต็นท์เต็นท์ของเรานะครับ
พื้นพื้นพื้นที่มันไม่ไม่ค่อยเรียบนะ
มาเด็ด มาครับทุกคนเราจะพามาดูเต็นท์นะครับ คุณเอกราชก็ได้ กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นี่นะครับเต็นท์
พื้นที่มันไม่ค่อยเรียบนะ
นี่ครับทุกคน
ก็ ก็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 ได้อยู่อ่ะ
นี่นะครับ
กะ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 ตีหนึ่งอะ
ข้างใน กัดทิศนึงอ่ะข้างในเต็นท์ก็จะโล่งๆนะครับไม่มีอะไรมันมันมันก็เต็นท์นะเออ
อุ๊ย
เป็นนะเป็น
โทรศัพท์
นี่นะครับ
เองเป็นเว้ย
ผมครับ
บรรยากาศข้างในเต็นท์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
นอนได้ประมาณสามคนนะครับ
สี่คนนะครับ
เออประมาณสี่คน
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงสี่คน
<laughs>
มาแล้ว
มาแต่สุดนั่นกัน
ปูนะครับ เราจะเอาปูไป
น้อง
วี เอส แบ้เลย
นะครับปูนะครับ
เราจะเอาปูไป วี เอส แบ้เลยนะ
ชื่อชื่อว่าน้องอะไรครับปูเนี่ย
น้องจาการ์ตาครับ
โอ้โหน้องจาการ์ตานะครับชื่อหรูหรามากนะครับโอ้โห
ไปเลยนะครับ
ไปเลยครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ย
<laughs> no no นะครับ
เราจะเอาไปปล่อยกันนะครับ
ผมจะเอาไปปล่อยนะครับ
ใช่นะครับ
อืม
นี่นะครับเราจับมาแล้วก็ไปปล่อยนะครับไม่รู้จับมาทำไม
จับมาตัวเดียวไม่ไม่สามารถกินอิ่มได้นะเราจะแบบเอาไปปล่อยนะครับให้มัน
ใช่นะครับเราชอบเอามาปล่อย
ไปขยายพันธุ์ต่อแล้วก็จะเราจะได้กินเยอะขึ้นนะครับ
ใช่นะครับ
ไปละมั้ง
อุ้ย
คุณมุนทนไม่ต้องตามมาครับผมจะเอาไปปล่อยแล้ว
นี่นะครับจะเอาไปปล่อยนะครับ ปา
สเต็ก
สเต็กเลยอ่ะ
ครับเนื้อแบ้
นี่นะครับเนื้อแบ้โอ้
คน
ยัดเลยครับยัดเลยยัดใส่ปากเลย
ร้อนครับ ผมไม่กินแบ้นะผมนับถือ
นะ
นี่ครับ
ศาสนาโดเรมอน
นี่นะครับศาสนาโดเรมอนไม่กินแบ้กันนะครับนี่เนื้อแบ้สดๆกันเลย
เดี๋ยวผมจะให้พี่ณัฐวุฒิเขารีวิวนะ
นะครับ
ลองชิมนะนะครับ
รีวิวเนื้อแบ้หน่อยครับนี่นะครับ มับเขาให้อือยังไงครับรสชาติ
กระเป๋ากูใครอ่ะ
อร่อยมากครับทุกคน
นี่นะครับอร่อยนะครับละมุนลิ้น
ต้องมาลองบรรยากาศแบบนี้นะครับแบบมากับเพื่อน
ใช่แล้วครับ นี่นะครับ
เฮ้ยแม่งแสบจริง
หั่นเนื้อแบ้กันสดๆเลย
ครับเรามาดู
มีดหั่นเออมีดหั่นเนื้อแบ้นี่ไม่คมเลยวะใครเอามาเนี่ย
ผักของผมนะครับ ไฟแรงมากครับคุณดูครับผมนี่แหละครับ
อันนี้ก็ปิ้งเป็นฮอทดอกแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ
ใช่แล้วครับฮอทดอกแล้วก็ลูกชิ้นนะ
แป๊บเดียวก็ไม่ละครับ น้อมๆ
นี่
เอามากินหน่อยครับ
เฮ้ยมากินหน่อย
ตามมุกเลย ใช่กูตามไหมอ่ะ
มากินหน่อยครับ
ไม่ไม่ตามพันเลยตามพันลง
ไม่ไหวเลย จิ้มคนเดียวเลย
เอ้าเฮ้ยห้วยอยู่ด้วยวะ
มับก็ให้ยังไง
จริงว่ะ
ร้อนร้อน
น่าลองครับ
แป๊บนึงครับพี่เต้
อร่อย
อร่อยนะครับอืมอุ้ย
พี่เต้รับเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดละกัน
มีซีฟู้ดหรือเปล่า
ตีเลนะสุขติงันตีไหมครับ
อุ้ยพวกนี้ทำอะไรกันน่ะ
นี่ครับผมซอยเนื้อแบ้ให้เพื่อนๆนะ
แล่แล่แล่
อุ้ยซอยน้อยเบ้นะครับนี่ศาสนาโดเรมอนนะครับไม่กินแต่ซอยแทนนะ
แล่เนื้อ
นี่ครับนี่
เงียบ
โปรตีนอะกะกะตีนึงอะ
ไม่ ถึงไม่มีโปรตีนจากเนื้อปลานะครับแต่มีตาปลาจากเนื้อตีนนะ
อันนี้อูแก้วอูแก้ว
ครับนี่ก็ให้
นี่นะครับผมก็จะลองชิมดูนะครับเฮ้ยมึงทำอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
อืม
นี่ลูกเสือเขาไม่จับมือขวาจะที่มือมาให้มาจับมือเรา
เฮ้
นี่นะครับเป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับจากอะไรนะ
จากซันฟานครับ
ซันฟานนะครับโอ้โห
ซานฟรานซิโกซันฟารีเวิลด์ครับ
โอ้ย
ขโมยสวนสัตว์มานะมาลงกันเลยนะ
มาลงกันเลยโอ้โหเนื้อแบ้ไม่ใช่ดิเนื้อปลาแซลมอนนะฮะนี่
เนื้อแต่
นี
เนื้อป่ลาเซลแบ้
เนื้อปลาแซลแบ้นะครับมา
จากอะไรนะครับ
จากซันฟานครับปูนี่
จากซันฟานนะครับ
ซันฟารีเวิลด์ ไปขโมยสวนสัตว์มานะ
นี่ครับกินนะครับโอ้สีสวยมากนะครับนี่ทุกคนดู
อุ้ย น่ากินว่ะ เชีย
น่ากินมาก
ของจริงเลยอะ
ปูมันต้องคู่กับปลานะครับ
อร่อยสุดๆเลยแบบเนี้ย
โอ้ โห
โอ้โห
โอ้โห
ไปอะเป๋า
เกินไปอะเปล่าเนี่ยนะเกินไปอะเปล่า
ตะวันไม่ไหวเลย
กล้องไม่ไหวละ นี่จากเชฟอะไรครับ
นี่เชฟจากไฮอาภาพรครับ
เชฟอะไรครับ
เชฟบะแทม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 
แบบจะทำแบบสไตล์ของแบบ ฝรั่งนะ
นะครับ
แบบกินกับขนมปังอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่ขนมปังครับสเต็กเนื้อวากิวนะ
มึงคิดว่ามึงมีแยมเหรอครับ
เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อนี่จากจากแม็กครับเนื้อนี่มาจากแม็กครับ
แม็กแม็กแม็กอะไรอ่ะ
เม็กเม็กซิโกหรือเปล่า
แมคโคร
เฮ้ย อันนี้เป็นอะไรครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ
อันนี้ผมให้ให้หมานะ
นี่นะครับอาหารมานะครับเนาะ
เนี่ยเต้งมาดูอังฟูกินดิ
อาหาร
ก็เนี่ยพวกหมา
นี่นะครับเป็นผัดอะไรเนี่ยผัด ผัดรวมอะไรเนี่ย
อืมช่วยตั้งชื่อตั้งชื่อตาม location นะครับ ผัด
ผัดนะครับ
ผัดผัดผัดข้าวเอกวาดอร์ครับ
ผัดโอ้ผัดข้าวเอกวาดอร์นะครับอือหือ
ตั้งตาม location นะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ
ประเทศอะไรครับ
ฟิลิปปินส์
โอ้ฟิลิปปินส์
เอกวาดอร์ไปแล้วอ่ะ
นี่นะครับคุณรุตนะครับก็แทะอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเนาะ
นี่เป็นเนื้อเนื้อไอเป็นปูปูอัลปาก้าครับ
ปูครับ
นี่ครับปูอัลปาก้านะครับ
ครับลงยาน้ำเงินด้วยนะครับ
ผมอยากผมอยากกินปูครับ
ปูไหนเนื้อปูอัลปาก้าอือ
ขอข้าวนะครับ
อืม
หือซัดไปแล้วครับหนึ่งคำ
อร่อยมากมัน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 อะ
เอาอันนี้อะไรครับเนี่ยข้าวข้าวอะไรเนี่ยข้าวจากประเทศอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับคือ
อันนี้เป็น
ข้าวจาก
เนื้อปูนะครับ
ข้าวจากไทยครับแบบไทยส่งออกอันดับหนึ่งของโลกเลย
เฮ้ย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 อันนี้ปูจากที่ไหนครับคุณตะวัน
นี่ นี่ปูจากที่ไหนครับ
นี่ปู ปูมันคุ้นๆนะไอ้ปูตัวนี้
เฮ้ย
ผมจะเอาไปปล่อย
คุ้นนะไอ้ปูตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยใช่เลย
จากประเทศ <laughs> จากประเทศฟิลิปปินส์ครับทุกคนเราแบบเรา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็นไม่ใช่ปูน้ำจืดนะครับเป็นปูน้ำเค็มนะ
ซื้อมานะ เออใช่ครับเราไปซื้อมาไม่ไม่ไม่
ปูน้ำเค็ม
หืม
ไม่ได้จับนะครับแล้วก็
พอใส่เกลือนะครับไปเค็มอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหั่นมาให้เด้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ
แซมบอเซล
อาหารอะ
อะไรอันนะอาหารผมจะรู้กับคุณไหมอ่ะ
ใช่อันนั้นมันอะไรอ่ะ
คุณเอาแฮมใส่ให้ผมหน่อยดิ
ขนมเออแฮม
เอ้ยส่งไปเลย
นี่นะครับ ใส่ไปครับแฮมโอ้โห
โอ้
อันนี้นะครับแบบกินแบบ
ขนมปังแปะอีกทีนะครับ กัดอีกคำหนึ่งอือหือ ติดครับติด
อร่อย
ติดครับ
อะไรครับ
ติดครับ
คืออะไร
ติดปากมึงอ่ะ
อร่อยมากครับบรรยากาศแบบนี้
อันนี้ก็
ใช่ครับเนื้อปูอลาสก้าอร่อยไหม
ก็ยังขี่นี่
ผม ผมคิดว่าปูที่นี่ ไม่ไม่ค่อยสดครับ
ใช่ไม่ค่อยสดนะ
เพราะซื้อมาจากตลาด
ใช่
ใช่เลย อืมอร่อยมากครับ
แล้วผมก็เปิดประมูลนี่ครับขนมปังครับ
ขนมปังอะไรเอ่ย
เนี่ย
โอ้โห ขนมปังอะไรน่ะทำไมสีมันแปลกๆอะเฮ้ย
ขนมปังอาบาก้าลงยาดำครับ
นะครับอันนี้ขนมปังของ
หน้าขาวหลังดำนะ
แบล็กโรเดียมนะครับ
ฮะ
หรือเรียกง่ายๆก็คือ
แบ็คเมอร์กึก
ไม่ครับแบล็กโรเดียมนะครับ เองไม่รู้ว่า
อุ้ย
อืม นะครับกินกับนมนมวัวแอฟริกันครับ
นี่นมวัวแอฟริกันนะครับ
กูไปกินแล้วแม่ง
เดี๋ยว
ดูครับ มันนี่นะครับเป็น
นิดนึงปะ
ไม่หรอก
ฮอทดอกนะครับอ่า
ไม่แรง
เป็นเนื้อวานหัวทุยนะ
เหมือนยาแดงเลยวะ
นี่นะครับเนื้อวานหัวทุยนะเราเอามาปั่นแล้วก็ทำเป็นไส้กรอกเออฮอทดอกนะฮะ
ฮะ ผมยาแดง ได้ยาน้ำเงินมาเนี่ย
นี่นะครับ
ทีนึงอะ
มันก็จะมี
ไม่แรงครับ แดงครับ
ถุงกันอีกทีหนึ่งนะครับกันไม่ให้เปื้อนนะเฮ้ยแกะดิ
ยาน้ำเงิน ฮะ
นี่นะครับฮอทดอกกระปูอัดนะ
อีบอกใครจะขีดออกเลย
นี่เป็นฮอทดอก ไม่ใช่เกรด เอ นะอันนี้ของปลอมทั้งนั้นเลย
เจ้าของแบรนด์เข้ามาครับ
ไอ้พวกสองตัวนั่นก็ ปิ้งหมูกันอยู่นะน่ะ แล้วก็แฮมนะครับเป็นแฮม
แฮมอะไรครับโบโลน่า
แฮมคาโบโรน่านะครับ
เอาเอานี้ไหม
นี่เป็นลูกชิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้น เนื้ออัลปาก้า
ลูกชิ้นเนื้ออัลปาก้านะครับนี
<laughs> มันมีตะกาละไหม
่ นี่ครับก็จะเจาะกันสดๆเลย นะครับฉีกมันออกมานะครับนี่ฉีกตรงกลางนะครับนะครับนี่
ได้บอก อันนี้
นี่ครับเป็นลูกชิ้นนะครับ
เนื้ออัลปาก้า
ข้าวปุ่นอ่ะ
นี่นะครับกินไปแล้ว
ให้ไม่เอา
ทีนึงอะ
ต่อไปก็จะเป็นเอ่อฮอทดอกนะ แถมสามนะครับ นี่ใส่กระทะต่อกันเลยนะครับแล้วก็
เฮ้ยกูขอลูกชิ้นเลยขอฮอทดอกเลย
จะเอาไปปิ้งไปทอดไปต้มไปยำไปแกงก็เรื่องของพวกเรานะครับฮอทดอก
ขอฮอทดอก
เอาไปปิ้งเลยค่ะหรือทอดก็ดี
เอาไปแล้ว
ทำอะไรกันทำให้แม่ happy
<laughs> ปิ้ง
หยิบไปแล้วครับขโมยนะครับขโมยเฮียขโมย
ไม่ได้ขโมยนะครับ
เฮ้ยกลัว
นั่นนะครับมันขโมยไปแล้ว
เฮ้ยเต้เอาฟ้าให้มา แล้วนี่ก็คือหมูป่าที่เราล่ามานะครับ ไม่ได้โม้นะครับปลาเราก็ล่ามาเองนะครับ
ดู ดูหมูป่าเนี่ยล่า
นี่
คนดูหมูป่าเนี่ยล่ามาครับ
เนื้อหมูป่านะครับโอ้โหเนื้อมันจะต่างจากเนื้อมันจะต่างจากหมู่บ้านนะครับ
โอ้โห บิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรีวิวรสชาตินะครับ
นี่นะครับจะมารีวิวรสชาติกันเลย อือหือ
เหนียวมากเลยเหนียวมันไก่บ้านพี่รุ้นเลย
เหนียวไก่
นี่ครับ
ให้กูหากันหน่อย
อือหือรสชาติเป็นยังไงครับ
ว่าแบบในหน้ามูปะ กัดกัดกัดที่นึงอ่ะ
โอ้กัดที่นึงอะ
เยี่ยม
กัดเข็มที่นึงอ่ะ
มากองเนาะมากอะเนาะมากองเป็นคนมากบ่
นี่ครับ เนื้อเนื้อหมูป่านะ
ให้พี่เต้ลองชิมนะครับเนี่ย
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ามันจะเค็มขนาดไหนนะอืมว่าแบบในหน้ามูบ่ก็ยังทีนี่
แป๊บนึง
ดำแผลบเลย
มันมีความคมนะ
ผมไม่กล้ากินคำที่สองเลยนะ
ดำเหมือนใจคุณเลยอ่ะ โอ้โห
เราจะเอาชิ้นนี้ไปให้พี่ก้องชิมนะครับเนี่ยชิ้นนี้ไปให้พี่ก้อง
นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาชิ้นนี้ไปให้พี่ก้องชิมนะ ชิ้นนี้อร่อยสุดๆแล้วนะครับ อ่า อุ้ย นี่นะครับ
ก้อง
นี่นะครับ
นี่ครับพี่ก้องจะชิมแล้ว
พี่ก้องนะครับจะชิมแล้วครับ นี่นะครับ กินไปแล้วนะครับ
เซ็กเลยอ่ะ
A few moments later.
นี่นะครับ
ผู้สาวเปลี่ยนใจ มานั่งห้องให้เฮ็ดหยัง บักใดมันพัง หัวใจเพื่อนเอ้ยบอกมา
ช่างเขาเถอะเพื่อนเฮาอยากให้เวเลิกลา ปล่อยเขาไปซาเฮาพอทนได้อยู่ดอก
คนใดใด
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็จะนอนกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามคนสี่คนก็นอนในเต็นท์นะครับ ส่วนผมจะนอน
ปลา
ท่ามกลางแสงจันทร์นะครับ
แล้วนะบ่เอาอ่ะ
นี่นะครับ นอนท่ามกลางแสงจันทร์นะครับ
ดูบรรยากาศ ตื่นเช้าก็เป็นวัน ถ้าทุกคนถามว่ายุงจะกัดไหม แน่นอนครับมันกัดแน่นอนครับ แต่ผมมียากันยุงนะครับ นี่นะครับ เราจะนอนกันแล้วนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ไปครับ แล้วผมก็จะเข้าไปนอนเต็นท์นะครับ โอ้ นี่ครับ เต็นท์เออราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็เช้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ
นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ
นี่เราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วนะครับดู
ใช่แล้วครับ
ไอ้นี่ยังเล่นเกมอยู่เลยนะครับ
นี่ของก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ในป่าอเมซอนนะครับ จะออกไปก็ต้องเดินเท้าไปประมาณพันโลแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับประเทศกันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ
เฮ้ยต่อซอกกูดิ อย่าท้าวันเลย
ปูลาปาลิปูเลน
เจนคอลลาเจน
โอ้ย เป็นไรกันครับ
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ จะขึ้นเครื่องบินกลับกันแล้วไปแล้ว